เออ เรื่องกระตุกมีล่ะมึง ผู้ใดเออ เมื่อเนี่ยเพิ่นว่าคิดว่าบักสักของปลอมว่า บักสักกระตุกแท้นะยายเจียมมา เออมื้อนั้นมื้อนั้นยายเจียมแล้วว่า ป๊าดตัดสักเราเป็นหยังอีกว่าซั่นของเขาเราอีกแล้วว่าซั่นนะ เออ เออ แล้วที่นี่ อันนี้อันหนึ่งนี่หลวงปู่ หลวงปู่ หลวงปู่ คณะกรรมการวัด แปดหกหนึ่งเฮ็ดน้ำของน้ำ และที่นี่นี่ เรื่องของหลวงปู่นะ เขาจะว่าหลวงปู่สีแม่ออกกันบ่เออ ผู้ใดว่าซั่นออกมาด้วยเออ นี่ครับหลวงปู่ครับที่เราสัก เออ อ่า ออกมา ถูยามั่ว นี่แหละครับมือบักซักเฮ็ดครับ คล้ายๆก็มีคนเอิ้น แต่มันเสียงมันครับ ครับลงบันทึกไว้เลยครับ บักนี่ครับบักเจ็ดศูนย์หนึ่ง ทับเก้า <coughs> ครับ ไม่ต้องออกมาครับมื้อนี้ เข้าใจไหมเพราะว่ามือไร มือไรเอาเอาล่างส่งผู้ใดผู้หนึ่งมาทับมันไว้ เข้าใจไหมมันโยกอยู่ดิ ทั้งพวกเล่นเกม อ่า เข้าใจไหม อย่ามั่วครับเจ้าอย่ามั่วเออ แต่ว่าเจ้าเล่นกับสมผู้ใดเลยนี่ สมมุติข่อยเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะเออ ไฮโล กระดูกคนสมข่อยยังรู้จักเนาะเออ